สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า อะไรคือเสน่ห์ที่ผู้คนมองเข้ามาหาคุณ ค่ะเรามีด้วยกันทั้งหมดสามกองเลือกนะคะ กองเลือกที่หนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ forgiveness นะคะ กองเลือกที่สองนะคะ compassion นะคะ หมายเลขยี่สิบหกนะคะ กองที่สามนะคะ The Future นะคะ หมายเลขสี่สิบหกนะคะ หรือว่าหน้าไพ่แบบนี้นะคะ ใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกของคุณนะคะ เลือกกองที่ชอบนะคะ ชอบกองไหนเลือกกองนั้นนะคะ หากได้แล้วนะคะ รายละเอียดของ Time Stamp นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ Forgiveness แบบนี้นะคะ หมายเลขเจ็ดนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีราศีใดที่เกี่ยวข้องนะคะ ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ มาดูกันนะคะว่าราศีใดนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ กับคุณนะคะ ราศีตุลนะคะ ตรงหรือไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ดูผ่านๆได้นะคะ เป็นการดูโดยรวม พิจิกนะคะ มังกรนะคะ กุมนะคะ กรกฎนะคะ มีนนะคะ ค่ะ ไพ่ได้ถูกสับไว้แล้วนะคะ มาดูกันนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คุณอาจจะเพิ่งจบกับบางสิ่งบางอย่างมานะคะ คุณอาจจะเพิ่งจบกับบางสิ่งบางอย่างมานะคะ เป็นเดทนะคะ มีความเศร้า มีความเสียใจ มีความรู้สึก toxic เกิดขึ้นนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ หรือบางท่านนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายได้นะคะ เป็นหมอได้นะคะ หรือว่ามูลนิธิปอเต็กตึงแบบนี้ได้นะคะ ร่วมกตัญญูได้นะคะ หรือเป็นแพทย์พยาบาลได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ทำอะไรแล้วมีความจริงจังนะคะ มักจะมุ่งมั่นนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ Six of Wands ขึ้นนะคะ คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้นะคะ King of Wands นะคะ เป็นคนที่มี passion ในการทำงานนะคะ เป็นหัวหน้างานได้นะคะ หรือถ้าไม่เป็นหัวหน้างานก็เป็นระดับผู้บริหารได้นะคะ คุณได้หันหลังจากบางสิ่งบางอย่างมานะคะ แปดถ้วย แต่เหมือนคุณยังคงนึกถึงหวนคิดถึง หรือว่าความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ ที่คุณยังคงยังคงไม่สามารถ move on ได้ ยังคงคิดถึงอยู่นะคะ ดูกันต่อนะคะ Five of Pentacles สองไม้ Queen of Cups The Magician แปดเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ขยันทำงานนะคะ ขยันขันแข็งในการทำงาน มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ มีความรู้ความสามารถนะคะ เป็น The Magician นะคะ ทำอะไรหลายๆอย่างในคราวเดียวกันได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ได้นะคะ เป็นคนที่วางแผนสิ่งต่างๆได้ดีนะคะ เหมือน เหมือนในอดีตที่ผ่านมานะคะ หรือว่าตอนนี้นะ อาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่รู้สึกแบบอยากจะง้อขอคืนดีกับคุณนะคะ Five of Pentacles นะคะ เหมือนเขาคนนี้นะคะ ยังคงแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ จะส่องคุณตามสื่อต่างๆได้นะ สื่อโซเชียลได้นะคะ เขาคนนี้คิดถึงคุณนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ มีความเป็นแม่นะคะ บางท่านอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะคะ เลี้ยงลูกคนเดียวนะคะ อาจจะเป็นลูกสาวนะคะ อันนี้คือตามหน้าไพ่นะคะ คุณอาจจะเป็นคนทำงานที่เกี่ยวกับน้ำนะคะ เป็นกะลาสีเรือได้นะคะ เป็น เป็นทหารเรือได้นะคะ มีน้ำในส่วนเกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าค้าขายเกี่ยวกับเรือได้นะคะ มีการล่องเรือ คุณอาจจะตอนนี้คุณอาจจะค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ติดโซเชียลได้นะคะ บางท่านก็นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ หรืออาจจะมีใครบางคนที่แอบส่องคุณอยู่นะคะ มีการ อ่า มีการแอบส่องแอบมองคุณอยู่ติดโซเชียลแบบนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีการลงมือทำนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วเหมือนแบบว่ามีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันสำหรับคุณนะคะ แบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านั้นที่ได้มามันก็อาจจะทำให้คุณ รู้สึกว่าได้อย่างเสียอย่างนะคะ อาจจะมีบางสิ่งที่คุณได้รับกลับมา และมีบางสิ่งที่คุณเสียไปนะคะ พยานโลกอยากบอกอะไรนะคะ แคล้วคลาดนะคะ ไปไหนไม่ได้นะคะ อโหสิกรรมนะคะ อาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่ยังคงคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ ไม่สามารถ move on จากคุณได้นะคะ แต่ว่าคุณจะมีการอโหสิกรรมนะคะ ให้อภัยกับเขานะคะ ตามหน้าไพ่เลยนะคะ หน้าไพ่นี่ค่ะ gift forgiveness นะคะ ก็คือการให้อภัยนะคะ forgiveness นะคะ ก็คือการให้อภัยนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ คุณจะให้อภัยเขานะคะ แล้วทุกอย่างก็จะแคล้วคลาดกันนะคะ แคล้วคลาดก็คือจะปลอดภัย คุณจะอยู่ในส่วนของความปลอดภัยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ หมายเลขยี่สิบหกนะคะ compassion นะคะ คือการเห็นอกเห็นใจนะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่ามีราศีใดที่เกี่ยวข้องนะคะ ตรงหรือไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ดูผ่านๆนะคะ ราศีตุลนะคะ ราศีกรกฎนะคะ ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีกุม ราศีเมษ ค่ะไพ่ได้ถูกสับไว้แล้วนะคะ มาดูกันนะคะ พลังงานอาจจะมีสลับกันได้นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ คุณอาจจะเพิ่งจบกับบางสิ่งบางอย่างมานะคะ เป็นการจบกันไปนะคะ แต่ว่าก็มีความเสียใจนะคะ ผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นนะคะ เป็นสามดาบนะคะ มีการคิดมากนะคะ ถ้ามี คู่กรณีนะคะ เขาคนนั้นก็คิดมากเรื่องของคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานของคุณเองก็ได้นะคะ มีการคิดมากกับความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นคุณนะคะ ตอนนี้คุณก็เป็น The World นะคะ คุณ เป็นโลกของคุณแล้วนะคะ คุณสามารถ healing หรือว่าเยียวยาคุณตัวคุณเองได้แล้วนะคะ คุณเป็นเหมือนแบบพึ่งพาตัวเองได้นะคะ มีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะ คุณเป็นสเต็งแบบนี้นะคะ มีความน่ารักสดใสนะคะ มีใครบางคนนะคะ แอบส่องคุณอยู่ แอบมองคุณอยู่นะคะ แล้วก็หึงหวงคุณด้วยนะคะ ดูสายตาของเขาคนนั้นนะคะ มาดูกันนะคะ Five of Swords Two of Pentacles Five of Wands Chariot Hermit แม่หมอรู้สึกว่ากองนี้จะมีการสลับพลังงาน นะคะ อาจจะสลับกันเองนะคะ ถ้าผู้ชมนะคะ ก็ ดูนะคะว่าสถานการณ์ไหนเป็นสถานการณ์ของคุณนะคะ คุณได้มีการทะเลาะ หรือว่ามีการแยกย้ายกันกับใครบางคนมานะคะ แล้วเหมือนว่า มีการ ขัดแย้งในตัวนะคะ เหมือนตีกันในความรู้สึกนะคะ ของคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นฝั่งตรงข้ามก็ได้นะคะ ที่เขาตีกันในหัวนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะ หวนกลับมาอีกครั้งในความสัมพันธ์นะคะ Two of Pentacles นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขายังสรุปกับตัวเองไม่ได้นะคะ ได้แต่แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ เป็น The Hermit นะคะ แล้วก็ ในใจเนี่ยอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยากจะมุ่งหน้าหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะมาหาคุณนะคะ ดูกันนะคะไพ่ Oracle ในเร็วๆนี้นะคะ คุณอาจจะได้ไปงานวัดก็ได้นะคะ ไปงานวัดนะ มี ชิงช้าสวรรค์ด้วยนะคะ ไปอาจจะมีงานวัดในช่วงเทศกาลช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นเหมือน เนี่ยค่ะ เป็นเหมือนเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้นะคะ มีมาดนะคะ บางท่านอาจจะเป็นนักดนตรีได้นะคะ เล่นกีตาร์นะคะ แต่งเพลงนะคะ ไพ่คู่บุญอยากบอกอะไรนะคะ คุณเป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะคะ แล้วก็บางท่านนะคะ อาจจะบูชาพระอุปคุตได้นะคะ นี่ค่ะ องค์ท่านจะเป็นแบบนี้นะคะ พระอุปคุตนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบวางแผนนะคะ มีคุณมีแผนการในการดำเนินชีวิตนะคะ มีการวางแผนก่อนล่วงหน้านะคะ เหมือนมีคิวงานคุณก็ต้องวางแผนคิวงานนะคะ ว่าคุณจะทำอะไรก่อนหลังนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณเป็นนะคะ และผู้คนมองมานะคะ พยานโลกอยากบอกอะไรนะคะ ไพ่บอกว่าขอให้คุณนั่งสมาธินะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นคนที่นั่งสมาธิอยู่แล้วก็ได้นะคะ การที่คุณได้นั่งสมาธินะคะ คุณจะได้ตัดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่สำหรับชีวิตคุณไปนะคะ แล้วคุณจะได้พบทางที่ดีแสงสว่างนะคะ จะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นเกิดขึ้นนะคะ หากคุณได้นั่งสมาธินะคะ มีสติอยู่กับตัวเองนะคะ จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆนั้นได้นะคะค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ The Future นะคะ หมายเลขสี่สิบหกนะคะ แบบนี้นะคะค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่ามีราศีใดที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นราศีคุณได้นะคะ หรือราศีใครก็ได้นะคะ ที่เขามองคุณเข้ามานะคะตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ธนูนะคะ เมษนะคะ สิงห์ ตุล กรกฎ พิจิก ค่ะไพ่ได้ถูกสับไว้แล้วนะคะ มาดูกันนะคะ Queen of Swords Six of Swords Queen of Wands Six of Pentacles The Wheel สิ่งที่ผู้คนมองคุณเข้ามานะคะ คุณเป็นคนที่ ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถนะคะ คุณดูเฉิดฉายนะคะ คุณดูมีออร่านะคะ คุณดูมีความเป็นผู้นำนะคะ คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้นะคะ ดูแลตัวเองนะคะ รักตัวเองนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ใช้ ใช้เหตุและผลนะคะ ในการตัดสิน ในการตัดสินในการแก้ปัญหานะคะ คุณมีกำแพง คุณมีเกราะป้องกันตัวเองนะคะ เหมือนว่าไม่เปิดใจรับ รับใครง่ายๆนะคะ คุณอาจจะมีมาตรฐานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ ฉลาด มีไหวพริบ เป็นคนที่วางตัวดีนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบให้ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ มีจิตใจดีนะคะ ในบางท่านอาจจะเกิดในราศีตุลได้นะคะ เป็นคนรักความยุติธรรมนะคะ ตรงไปตรงมานะคะ ดูสง่างามนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะ วางตัวดี ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ คุณอาจจะตอนนี้นะคะ ในตอนนี้นะคะ คุณอาจจะหันหลังจากบางสิ่งบางอย่างมานะคะ แต่คุณก็ยังคงมีการหวนคิดถึงบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นกันนะคะ The Wheel นะคะ เหมือนคุณอยากจะให้บางสิ่งบางอย่างนะคะ กลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่ อยากจะให้หวนกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากนะคะ ตอนนี้นะ คิดมากคิดเยอะนะคะ เป็นคนที่ อาจจะมีเรื่องกลัดกลุ้มอยู่ในใจนะคะ ในตอนนี้ และคุณก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกของคุณนะคะ อาจจะ แอบซ่อนความรู้สึกของคุณเอาไว้นะคะ ไม่ได้บอกให้ใครได้รับรู้นะคะ คุณเหมือนมีความในใจบางอย่างนะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ มี passion ในการทำงานนะ King of Wands อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะคะ เจ้าของกิจการได้ อาจจะพูดซ้ำๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ The Hermit นะคะ อาจจะชอบอยู่ตัวคนเดียวนะ ชอบทำอะไรคนเดียวนะคะ แล้วก็คิดไตร่ตรองอะไรอยู่คนเดียวนะคะ บางท่านอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ได้ เป็นนักพูดได้นะคะ คุณเป็นคนที่ ดูมีเสน่ห์นะคะ มีความลึกลับซับซ้อนอยู่ในตัวเองนะคะ เป็นคนที่หยั่งรู้ความรู้สึกของผู้คนได้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอได้นะคะ รักตัวเองนะคะ มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ ไพ่คู่บุญนะคะ บอกว่าความสามารถหลากหลาย ผู้หญิงดุ ความจำเป็น คุณอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถมากมายนะคะ ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ ชอบศึกษาหาความรู้ก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็มีความดุนะคะ อยู่ในตัวนะคะ ความจำเป็นนะคะ คุณอาจจะมีความจำเป็นอะไรบางอย่างที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อความอยู่รอดนะคะ คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะเนี่ย มีลูกน้องนะคะ มีคนให้ความเคารพนะคะ เจ้าของกิจการ คุณมีความเป็นผู้นำนะคะ The Emperor เหมือนคล้ายๆ The Emperor นะคะ คุณอาจจะมีการค้าเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ เรือสำเภาอยู่ด้านข้างนะคะ หมายถึง การค้าขาย การเจรจาต่อรองนะคะ คุณอาจจะเป็นนักจิตวิทยาก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีคำพูด ในการโน้มน้าวจิตใจผู้คนได้นะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่มีการสะกดจิตได้นะคะ จิตใต้สำนึกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คืออาจจะ มีความสามารถ ด้านการโน้มน้าวจิตใจผู้คนนะคะ หรือว่าเป็นจิตแพทย์ได้นะคะ พยานโลกอยากบอกอะไรนะคะ คุณอาจจะมี ความรู้สึกของการที่ไม่เปิดเผยความเป็นตัวตนของคุณให้คุณให้คนอื่นได้รับรู้ก็ได้นะคะ อาจจะ มีความลึกลับซับซ้อนไม่เปิดเผยตัวตนของตัวเองนะคะ ถ้าคุณเป็นคนชอบทำบุญนะคะ อาจจะนะคะคนน่ากลัวกว่าผีนะคะ ก็แสดงว่า วิญญาณนะคะ ก็อาจจะชื่นชอบชื่นชมคุณนะคะ แต่ว่าคุณต้องระวังเรื่องของผู้คนนะคะ จิตใจผู้คนนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าวิญญาณนะคะ ถ้าหากใครเจ็บป่วยอยู่นะคะ คุณอาจจะได้รับสุขภาพที่ดีนะคะ ธาตุดินสมบูรณ์ในเร็ววันนี้นะคะ แต่หากใครไม่ได้มีการเจ็บป่วยนะคะ คุณก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ